พระเจ้ากำหนดทุกสิ่งไว้แล้วจริงหรือ เจตจำนงเสรี ความรอด และลัทธิสากลนิยม Free Will Salvation and Universalism นรกเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้โดยสิ้นเชิง แต่มันก็มีจริงโดยสิ้นเชิงเช่นกัน นรกมีจริง และคงไม่มีใครอยากจะไปที่นั่น หากพวกเขารู้ว่ามันเลวร้ายแค่ไหน ผมคิดว่าผู้เชื่อเข้าใจสิ่งนี้ แต่ความเข้าใจนี้มักจะนำไปสู่คำถามอีกข้อหนึ่ง พระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยความรักจะส่งผู้คนลงนรกสถานที่สูงสุดของความทนทุกข์และความทรมานได้อย่างไร ผมถูกถามคำถามนี้เป็นประจำ หากคุณเป็นผู้เชื่อ คุณคงถูกถามคำถามนี้ เราทุกคนต้องเตรียมคำตอบให้พร้อมเมื่อมีคำถามเกิดขึ้น ผลสืบเนื่องของเจตจำนงเสรี พระเจ้าได้ประทานเจตจำนงเสรีอันน่าเหลือเชื่อให้กับมนุษย์ทุกคนที่อยู่บนโลก อย่างไรก็ตาม ของประทานดังกล่าวมาพร้อมกับความรับผิดชอบให้เราใช้ตามแผนของพระเจ้า และจะมีผลตามมาเมื่อเราไม่ทำเช่นนั้น เมื่อพระเจ้าทรงประทานเจตจำนงเสรีแก่อาดัมและเอวา พระองค์ทรงบอกพวกเขาว่า พระองค์ทรงวางต้นไม้ต้นหนึ่งไว้ในสวนเอเดน ซึ่งพวกเขากินไม่ได้ พวกเขาสามารถกินจากต้นไม้อื่นๆได้อย่างอิสระ แต่มีต้นหนึ่งที่ทรงห้ามไว้ ด้วยเจตจำนงเสรีของพวกเขา พวกเขาสามารถเลือกการเชื่อฟัง และจะได้รับพระพร หรือการไม่เชื่อฟัง ซึ่งจะได้รับคำสาปแช่ง ดังที่คุณทราบ พวกเขาเลือกอย่างหลัง พวกเขาจงใจกบฏต่อพระเจ้าและพระบัญชาของพระองค์ การกบฏนั้นคือสิ่งที่เราเรียกว่า บาป อาดัมและเอวาไม่มีข้อแก้ตัว เพราะพระเจ้าได้ทรงเตือนพวกเขาแล้วถึงผลที่จะตามมา คุณอาจจะกำลังคิดว่า จิมมี่ ฉันคิดว่าทุกคนดีพอ และทุกคนควรจะได้ไปสวรรค์ ผมเข้าใจแรงผลักดันนี้ ผู้เชื่อบางคนต้องการให้สิ่งนี้เป็นจริง พวกเขาสนับสนุนแนวคิดทางเทววิทยาที่เรียกว่า คริสเตียน Universalism หรือคริสเตียนสากลนิยม ซึ่งสอนว่าในที่สุดมนุษย์ทุกคนจะกลับคืนสู่ความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระเจ้า ผ่านการสิ้นพระชนม์และการฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซู แต่ลองคิดให้มากขึ้นอีกหน่อยเกี่ยวกับความหมายของความเชื่อนี้ คุณกำลังบอกว่า ไม่ควรมีความแตกต่างระหว่างพ่อแม่ที่รักลูกกับพ่อแม่ที่ทารุณกรรมลูกใช่หรือไม่ ฆาตกรกับแพทย์ โจรกับคนขยัน คนขี้เมากับนักกีฬาโอลิมปิก ผู้ไม่เชื่อพระเจ้ากับมิชชันนารี ผู้ที่ชอบเหยียดหยามกับผู้ที่มีความศรัทธา ฮิตเลอร์กับอับราฮัม อัครทูตเปโตรกับยูดาส หรือมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์กับกลุ่มคูคลักแคลน ตอนนี้หากคนเหล่านั้นคนใดที่เลือกที่จะติดตามพระเยซู บาปของพวกเขาก็ถูกปกปิดด้วยความชอบธรรมของพระองค์ แต่หากไม่มีพระเยซู ก็มีความแตกต่างอย่างมาก หากไม่มีความแตกต่าง และในที่สุดทุกคนก็รอด โลกของเราก็จะวุ่นวายและไร้ความหมาย พระเจ้าประทานเจตจำนงเสรีแก่เรา แต่มาพร้อมกับผลที่ตามมา หากใช้เจตจำนงเสรีในทางที่ผิด พระองค์ทรงประทานเจตจำนงเสรีแบบเดียวกันนี้แก่อาดัมและเอวา พระองค์ทรงบอกพวกเขาว่า พวกเขาจะตาย แต่พวกเขาก็ยังไม่เชื่อฟังพระองค์อยู่ดี เรายังคงเผชิญกับผลที่ตามมาของสิ่งนั้น คุณไม่สามารถมีเจตจำนงเสรีได้ หากไม่มีผลที่ตามมาสำหรับการเลือกของคุณ หากไม่มีผลลัพธ์ ชีวิตเราก็ไม่มีความหมาย และไร้ซึ่งความยุติธรรม พระคัมภีร์กล่าวว่าอย่างไร คุณอาจจะพูดว่า จิมมี่ ฉันเชื่อในลัทธิสากลนิยม ฉันอยากให้ทุกคนรอด ไม่เป็นไร คุณต้องการสิ่งนั้นได้ และผมก็ซาบซึ้งที่คุณจะรักผู้คน แต่คำถามที่แท้จริงก็คือ พระเจ้าต้องการสิ่งนั้นหรือไม่ พระองค์ทรงรักผู้คน และพระองค์ทรงจัดเตรียมหนทางที่จะหลีกเลี่ยงนรก แม้ว่าบางคนคิดว่าลัทธิสากลนิยมเป็นแนวคิดที่ยอดเยี่ยม แต่ก็ยังคงเป็นประเด็นที่น่าสงสัย เพราะพระคัมภีร์สอนว่าพระเจ้าจะไม่ช่วยทุกคนให้รอดในที่สุด เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะเลือกพระเจ้า ผมจะเดินไปตามความเป็นจริงของพระคัมภีร์ ถนนทุกสายไม่ได้นำไปสู่จุดหมายปลายทางเดียวกัน และเจตจำนงเสรีหมายความว่า เราสามารถเลือกเส้นทางแห่งความหายนะได้อย่างอิสระ ผลที่ตามมามีจริง และมันก็มีความหมายบางอย่าง ในยามรุ่งอรุณแห่งการทรงสร้าง พระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยความรักของเราทรงประทานเจตจำนงเสรีอันล้ำค่านี้ พระองค์ทรงปรารถนาให้เราใช้มันเพื่อรักและเพื่อเชื่อฟังพระองค์ นั่นคือสาเหตุว่าทำไมจึงมีต้นไม้ที่ไม่ดีเพียงต้นเดียวในสวนเอเดน และต้นไม้ดีๆอีกหลายพันต้นหรือหลายหมื่นต้นที่ไม่มีข้อห้าม พระเจ้าไม่ได้จัดสำรับไพ่ไว้ต่อสู้กับมนุษย์คู่แรก ไพ่นั้นขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของพวกเขา พวกเขามีทางเลือกเดียวเท่านั้นที่จะต่อสู้กับพระเจ้าได้ นั่นเป็นสิ่งที่พวกเขาเลือกไว้อย่างชัดเจน พวกเขาประสบกับผลที่ตามมา และเราก็ยังคงทุกข์ทนร่วมกับพวกเขา แม้ว่าหลังจากทางเลือกที่เป็นเวรเป็นกรรมเช่นนี้ พระเจ้าก็ไม่ทรงเอาเจตจำนงเสรีไปจากเผ่าพันธุ์มนุษย์ ผมมีมัน และคุณก็มีมันเช่นกัน อย่างไรก็ตาม พระองค์ไม่ได้ขจัดผลที่มาจากการใช้เจตจำนงนั้นในการไม่เชื่อฟังพระองค์ ผมได้ทำมันแล้ว และคุณก็เช่นกัน เราทุกคนเลือกที่จะกบฏต่อพระเจ้า ดังนั้นบาปของเราจึงมีแต่ผลที่ตามมาเท่านั้น ทางเดียวเท่านั้น มีทางเดียวเท่านั้นที่จะไปสู่สวรรค์ และมีเพียงวิธีเดียวที่มีความรับผิดชอบสำหรับการใช้เจตจำนงเสรีของเรา นั่นคือการเลือกพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอด พระผู้เป็นเจ้าทรงสร้างมนุษย์สองคนแรกให้รักและเชื่อฟังพระองค์ นั่นคือการออกแบบเริ่มแรกของพระองค์สำหรับมนุษยชาติ หากพวกเขาปฏิบัติตามพระบัญชาของพระองค์ พวกเขาก็จะมีชีวิตอยู่กับพระองค์ตลอดไปในสวนอันสมบูรณ์แบบของพระองค์ แต่พวกเขาไม่ได้ทำอย่างนั้น ดังนั้นพวกเขาจึงถูกเนรเทศ แต่ก่อนที่พระเจ้าจะทรงถอดอาดัมและเอวาออกจากสวนเอเดน พระองค์ได้กำหนดแผนช่วยเหลือพวกเขาไว้แล้ว พระองค์บอกเอวาว่าวันหนึ่งลูกหลานของเธอจะเอาชนะซาตานและนำมนุษยชาติกลับคืนสู่ตำแหน่งที่ถูกต้อง ปฐมกาลบทที่ 3 ข้อที่ 15 เริ่มแรก พระเจ้าทรงเลือกชายชื่ออับราฮัม จากอับราฮัม พระเจ้าทรงสร้างประชากรของพระองค์ให้เป็นอิสราเอล และจากอิสราเอล พระเจ้าทรงเลือกมารีให้เป็นมารดาพรหมจารีของพระเยซู พระบุตรของพระองค์เอง พระเยซูทรงดำเนินชีวิตที่ปราศจากบาปอย่างสมบูรณ์ พระองค์ทรงสอนความจริง ทำการอัศจรรย์ ขับผี และบอกข่าวดีเกี่ยวกับแผนการช่วยเหลือของพระเจ้าเพื่อช่วยมนุษยชาติทั้งมวล เพื่อเป็นรางวัลสำหรับพระราชกิจดีของพระเยซู มนุษย์ได้นำพระองค์ขึ้นศาล เยาะเย้ยพระองค์ และประหารชีวิตพระองค์ด้วยความอับอาย ถึงกระนั้น พระเจ้าทรงเข้ามาแทรกแซง และทำให้พระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตาย เนื่องจากการเสียสละของพระเยซู มนุษยชาติทั้งหมดจึงได้รับเชิญให้รับของประทานแห่งความรอดและชีวิตนิรันดร์ ทุกคนได้รับเจตจำนงเสรีที่จะเลือกพระองค์เป็นพระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอด เรียกพระองค์เป็นสื่อกลางระหว่างพวกเขากับพระเจ้าพระบิดา และวางใจให้พระองค์นำเสนอพวกเขาต่อพระเจ้าว่าไม่มีตำหนิและชอบธรรม มนุษย์ทุกคนมีพระสัญญาแห่งสวรรค์ หากพวกเขาเพียงเชื่อและยอมรับพระเยซูเท่านั้น บาปสูงสุดที่จะนำไปสู่การลงโทษขั้นสูงสุด คือการปฏิเสธพระคุณของพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์ นรกเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้โดยสิ้นเชิง แต่มันก็มีจริงโดยสิ้นเชิงเช่นกัน หากปราศจากพระคุณของพระเจ้า นรกก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ พระเจ้าจะไม่ส่งใครลงนรก เว้นแต่พวกเขาจะเลือกไปที่นั่นด้วยตัวเอง โดยปฏิเสธพระองค์ พระเจ้าปรารถนาความสัมพันธ์กับมนุษยชาติอยู่เสมอ อาดัมและเอวาใช้เจตจำนงเสรีของพวกเขาทำลายการออกแบบเริ่มแรกของพระองค์สำหรับมนุษยชาติ ดังนั้นพระเจ้าจึงส่งพระบุตรของพระองค์มาฟื้นฟูและไถ่พวกเขา เพราะพระองค์ทรงรู้ทุกสิ่ง พระเจ้าทรงรู้ว่าพวกเขากำลังจะทำบาป พระองค์ไม่ได้ทรงสร้างพวกเขาให้ทำบาป ต้องการให้พวกเขาทำบาป หรือล่อลวงพวกเขาให้ทำบาป แต่พระองค์ทรงเตรียมพร้อมที่จะจัดการกับบาปของพวกเขา ก่อนทรงสร้างโลก เอเฟซัส บทที่ 1 ข้อที่ 4 พระเจ้าทรงทราบดีว่าพวกเขาจะใช้เจตจำนงเสรีในการทำบาปต่อพระองค์ ถึงกระนั้นพระองค์ก็ทรงวางแผนการช่วยเหลือของพระองค์แล้ว เป็นแผนที่จะทำให้พระเจ้าต้องสูญเสียทรัพย์สินอันล้ำค่าที่สุดที่พระองค์จะมีมา คือพระบุตรของพระองค์เอง เปิดออกจากด้านใน ดังนั้นก่อนที่คุณจะตัดสินใจว่าลัทธิสากลนิยมเป็นความคิดที่ดี ผมเสียใจที่จะต้องแจ้งให้คุณทราบ จะไม่มีแผนการอื่นใดอีก อย่างดีที่สุด ลัทธิสากลนิยมเป็นแนวคิดที่มีความเห็นอกเห็นใจแบบผิดๆ ที่เลวร้ายที่สุดก็คือ เป็นการเยาะเย้ยการเสียสละที่พระเยซูทรงทำเพื่อเราบนไม้กางเขน หากเรายอมรับลัทธิสากลนิยม เราก็ทำผิดพลาด และเราเสี่ยงที่จะทำให้ผู้อื่นไม่ได้ยินเกี่ยวกับทางเดียว ที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้เพื่อช่วยเราและป้องกันเราให้พ้นจากนรก อัครทูตยอห์นยกคำพูดของพระเยซูในหนังสือวิวรณ์ ดูเถิด เรายืนเคาะอยู่ที่ประตู ถ้าผู้ใดได้ยินเสียงของเราและเปิดประตู เราจะเข้าไปหาผู้นั้น และจะรับประทานอาหารร่วมกับเขา และเขาจะรับประทานอาหารร่วมกับเรา วิวรณ์บทที่ 3 ข้อที่ 20 พระเยซูทรงเป็นสุภาพบุรุษที่สมบูรณ์แบบ เมื่อพูดถึงเรื่องความรอด พระองค์ยืนอยู่นอกประตูและเคาะ แต่พระองค์จะไม่ทรงเตะประตู พระองค์มีความสามารถในการบุกเข้าไปได้ แต่นั่นไม่ใช่ลักษณะของพระองค์ พระเยซูต้องการให้เราเลือกพระองค์ตามเจตจำนงเสรีของเราเอง คุณเห็นไหมว่า พระองค์ทรงเห็นคุณค่าความสัมพันธ์ของพระองค์กับเรา และพระองค์ทรงต้องการให้มันเป็นความรักซึ่งกันและกันมากกว่าการบีบบังคับ ดังนั้นพระองค์จึงทรงเคาะประตูหัวใจของทุกคน แต่ประตูเหล่านั้นจะต้องเปิดออกจากด้านใน หลายคนสงสัยว่าทำไมพระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยความรักถึงส่งใครๆลงนรก อย่างไรก็ตาม ผมมีคำถามในคำตอบ เหตุใดบุคคลที่มีสติสัมปชัญญะและมีเหตุผลจึงปฏิเสธและไม่ยอมรับพระคุณของพระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยความรักเช่นนี้ พระองค์ทรงมีความรักอย่างเหลือเชื่อ และพระองค์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ดังนั้นจึงไม่มีใครต้องตกนรก แล้วทำไมใครๆก็หันหลังไปจากเรื่องนั้น เมื่อมีคนถามว่า ทำไมพระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยความรักจึงส่งคนลงนรก โดยพื้นฐานแล้ว พวกเขากำลังพูดว่า ฉันปฏิเสธที่จะยอมรับอำนาจทางศีลธรรมที่สูงกว่าตัวเอง และฉันจะไม่รับผิดชอบต่อผลที่ตามมาจากการเลือกของฉัน สำหรับผม ผมเลือกที่จะไม่กบฏต่อพระเจ้า ผมได้เปิดประตูต้อนรับพระองค์ด้วยความขอบคุณและยินดี ผมมอบอำนาจให้พระเจ้าควบคุมชีวิตของผมโดยสิ้นเชิงและสมบูรณ์ ผมรู้ว่าพระองค์ทรงสร้างผม สิ้นพระชนม์เพื่อผม และประทานชีวิตใหม่ให้แก่ผม ผมไม่สามารถตอบแทนพระองค์ได้ แต่ผมยินดีรับใช้พระองค์ชั่วนิรันดร์ และผมเชื่อว่า เพราะพระคุณของพระองค์ ผมจะได้สัมผัสกับความรื่นรมแห่งสวรรค์ตลอดไป แปล และเรียบเรียงจากบทความของอาจารย์จิมมี่ อีแวนส์
Podcast ENDTIMES อ่านโดยลัคนาบุญบุตร